สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ อีกหนึ่งเงื่อนต่อเชือก ที่มีความเหนียวและมีความมั่นคง เงื่อนนี้เป็นเงื่อนทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ต่อเชือก เพื่อใช้ผูกยึดเชือกสองเส้นเข้าด้วยกัน เวลาเราแก้เนี่ยเราก็แก้ง่ายนะครับ กดที่หูตัวนี้นะ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ เวลามันใช้แล้วมันจะรัดกัน เรากดที่หูของเชือกของเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถแก้ออกง่าย เงื่อน Simon Bend นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะใช้ในการต่อเชือก วิธีทำ ถ้าพร้อมแล้วมารับชม และศึกษาไปด้วยกันเลยครับ เราจะเตรียมเชือกที่จะต่อเนี่ยขมวดมาเป็นแบบนี้ ขมวดเป็นหูอยู่ฝั่งซ้าย หรือฝั่งขวาก็ได้ แล้วแต่ใครถนัด หลังจากนั้นนำเชือกที่จะต่อ สอดจากข้างบนลงข้างล่าง กะว่าปลายเชือกไว้เพื่อวิ่งสองรอบ ยาวประมาณนี้ให้ยาวหน่อย เมื่อสอดจากบนลงล่างแล้ว วิ่งขึ้นมาข้างบน บนห่วงเส้นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็วิ่งไปข้างล่าง แล้วย้อนกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นวิ่งไปข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง สอดเข้ามายังหูของเส้นสีน้ำเงินจากข้างล่างขึ้นข้างบน เพื่อมาตามเส้นหลักของเส้นสีแดงนั่นเอง นะครับ เชือกก็เส้นสีแดงจะพันรอบห่วงสีน้ำเงินไว้ ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จัดเข้าที่ ดึงให้แน่น Simon Bend อีกหนึ่งทางเลือกของเงื่อนต่อเชือกนะครับ แก้ง่าย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ